วันนี้ จะมาลอยอังคาร ที่แม่น้ำโขงเนาะ บ้านของน้องชายที่เป็นตำรวจอยู่สภ.เหล่าหลวงเนาะ ตอนนี้ก็เตรียมเนาะรอดอกไม้ อันนี้รอดอกไม้ ก็จะมีชุดสังฆทานเนาะ ชุดสังฆทาน จะเป็นอย่างนี้ จุด <coughs> จัดให้ อันนี้ เพิ่นทำให้ลูกสาวเพิ่นอาติ๋มอันนี้นะ อาติ๋ม อันนี้ทำให้นางอุ้ม อันนี้ก็คืออาหารการกิน ดีจ้าลูกดีจ้า นี่ก็ข้าวปลาอาหารนะ อันนี้ก็ไปจัดใหม่ก็ได้ผักไปเด็ดเด็ดดู ล้างมาแล้วล่ะแต่ว่าไปจัดใหม่มัน เด็ดเอาตัวที่มันช้ำออก
นี่เขาเลยดำ
ไปแม่จอยไปเอาสาดมาปูฮะ
นี่เขาเลยดำมาสื่อห้องนั้น
เออ
แล้วก็เสียงดังด้วย
เออเออเฮาก็บอกว่าให้รอสักครู่เพิ่นไปแล้วบ่
ท่านก็ปูไปหาห้องเพื่อบอก โอเค สากมาสากสาก
ไปเอาสาดอยู่ในสาด
สากให้แกช่วยเอามาแล้ว
อยู่ไหนล่ะ
เดี๋ยวให้รถซาเล้ง
ในซาเล้งลูกไปเอาเลยสิโตไปเอามาโอ้ยคันพุ่น
พักอันนี้ พักอัน
พักกระดน
กระโดนได้นี่
อยู่กินกับลาบเลยฮะกินกับปิ้งปลา
ปิ้งปลา
อืม
ลาบก้อนก็ดีกิน
ทำอะไรโอ้น้ำยาน้ำยาปัจจุบันเดี๋ยวมาเห็ดอยู่พี่เนาะน้ำยาเนาะ ว่าสิเฮ็ด
จำง่ายขึ้นแล้ว
ผู้ใดจำยังบ่ได้
ว่าไอ้เติ้ลไอ้เติ้ล
เรื่องพิกัด มาง่ายสุดแล้วนั่นนะคน
บ่เขาบ่ลงดอกเขาจับ GPS มา แต่อาจจะแวะตลาดนานหน่อยอะไรวะนี่โอ้มะเขือเทศ
มะเขือเทศก็หลายเต็มอยู่หันละเดี๋ยวจำท่านนี้จะก่อน
พระให้เพิ่นนั่งไกลๆพุ่นละมองบ่แดดพุ่นละพระ
โอ้ยเพิ่นทำหนาว
เออปูขวางพระนะเฮาเดี๋ยวนั่งทั้งพี่เออ
ดอกไม้เก็บเลยบอก
หืม
ดอกไม้คุณเพียรซื้อมาแล้วบอก
ดอกไม้กระเทียนโอ้นเทียนได้แล้ว แต่ว่าขาดดอกไม้ยังบ่มีดอกไม้ เออลืมบอกให้เอามาแต่เฮือนยายดอกไม้น่ะ อยู่นี่บ่มีดอกไม้บ่มีดาวเรื่องดาวหยังเลย
ปูเลยบอก
หืม ทูบกันยัง เพิ่นพ่วมสีมาอยู่พวกมาทางหลังเขาสิมีทูบกับดอกไม้อยู่
กับมันดาวเรื่องซื้อมาเลยเด้อ
บอกเขาแล้ว แต่เขามาบ่ทันน่ะสิเอาจังไดนอ
ใจเย็น กันห้องพอดีมันพระมาสักอย่างกันพระบ้านห่อนี่สบาย
โอ้ยเพิ่นบอกเบาดอกพระอาจารย์ค่อย เราเห็นสะดอกข้อสะดอกอย่างเป็นเด้อ
โอ้นี่แหละ
นครพูนเท่านี้เนาะเดียวนี่เนาะ
อืม
เจ้าไปเห็นเจ้าที่ นั่นดอกลูกนาวขึ้นมาแบบ โอ้
สิจอพระรูปนี้ตลอดมานี่
อืม โอ้ ฝุ่นเยอะเช็ดโต๊ะหน่อย นี่ ให้โปลิสนี่แหละเช็ดโต๊ะ
นี่ตั้งอยู่นั่นอยู่ข้างเขาก็มี
นานมาแล้วถามหาทันที
นี่นี่
พาเบาเลยมาคายก ที่พาเบาหรอก
เออ
มันคายกกันไปวัดเลย
นี่กินคันท่านนี่เนี่ยห่มผ้าเหลืองเข้าไปกันดำเนินการได้เลยได้นี่
บ่
คืนเมื่อไหร่
ขึ้นจงขึ้นบ่ล่ะบ่
คืนเมื่อไหร่
คันผ้าเหลืองลูกนี่มันกะบ่มานำเลยเนาะ
ตรวจหลายเทื่อแล้วเนาะ
อืม
คล่องแคล่วที่สุดเลยนี่เพียงแต่ซิกออกมาเฮ็ดยาซอยเมียชื่อเด้
อืม มาปลูกยาสูบซอยเมียซื่อ
เออสงสารไม่ออกโยมไม่ออกโยม
คิดยาเขาได้ไหนไอ้เหี้ย
นะ
คิดยาเขาได้ไหน บ่ บ่ บ่ไปเที่ยว เมื่อคืนหาปลาแล้ว
เออ คือว่าตาเฮียงบ่สำบายแท้
หาปลาขึ้นแล้วเมื่อคืนเนี่ย
คือว่าตาเฮียงเข้าโรงพยาบาล
โตมันกองแกบ ปรุงดินปลูกเนาะ ขี้งัวก็มี ขี้ควายก็มี
เอาเลย เป็นเงินเลยบ่นี่
ฮะ
เป็นเงินเลยแม่นบ่นี่
ปรุงดินปลูกงามแท้
อะไรนะ
เห็นไอ้กองแกบป้าเออสะออน
แยกหนึ่ง มีแต่คนมาขอหั่นแหละ
เอ้า เขาเจ้าบ่ซื้อติ
บ่ บ้านมาขอไปจ้า เบี้ยยา ซื้อจ้า เฮ็ดปลูก
อยู่บ้านปะนางสอบละ 10 บาทพุ้นน่ะ
โอ้
โอ้
เขาเจ้าเป็นเงินเบิดเด้
เพิ่นทำความดีเพิ่นเช็ดโต๊ะ
สอบละ 10 ได้ สอบละ 10 ได้ แกบเด้อ
สอบละ 10 อีหลี เขาเจ้าขายเบิด แถวบ้าน แถวทางบ้าน บ้านไหนก็ยา บ้าน
มาตุ้มมาโฮมเด้อ บ่ให้ตื่นให้ท่วงเด้อ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าดงเจ้าดอน
โอ้ยวน
ครับ
มาขายปลาปีเนี่ย น้องเวียนเนี่ย
เออ แต่ข้ามาขายให้
120 ค่ะ
120 แล้วเนาะ
โอ้ย ปลากระเตแล้วก็ไม่ใช่นะ
อ้าว
เอาเช็ดเช็ดเช็ด
ตายตาย
โอ้ย พลาดแล้วแสน
เช็ดให้สะอาด
ลูกน้องแต่ละคนน่ะก็บ่คือกัน
ระดับน้ำตาลเท่าไหร่ตอนนี้น่ะ ตำรวจนะ
บางอย่างนี่ 140 พอมากินเหล้าจังไปตรวจเด้
เออ
หมอก็เพิ่มจากอีกครึ่งเม็ด บ่แห้งบ่ได้
บ่ โอเค
คือเขาเจ้าว่าเสียวไม้มาอยู่เนาะ
บ๊ายบาย
ดอกไม้